เศรษฐกิจตอนนี้บางคนนี่ทำนานะแจ้งเอาไว้ เงินยังไม่ได้บางอะไรบ้างก็เลยถ่วงเวลาไว้ให้เหตุการณ์เป็นปกติก่อนนะ ซึ่งทีแรกเราจะลงตั้งแต่กฐินแล้วนะแต่เกรงว่าพองานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เงินจะไม่พอนะ กลัวว่าเงินจะไม่พอครับก็เลย ยังผลัดยังไม่รับนะฮะมีผู้มาแจ้งความจำนงเพิ่มเติมวันนั้นนะครับ มีคุณแม่กิมไว้ยอดกลิ่น และคุณครูวิดียอดกลิ่นครับ 50,000 บาท คุณครูราตรีบำเรอจิตแจ้งไว้ 5,000 บาท คุณน้าสมควร คุณครูเอี่ยมบำเรอจิต 20,000 บาท คุณแม่ชิดกาบเครือ 10,000 บาท คุณพ่อสุชาติ คุณแม่กิมยี่ยอดกลิ่น 10,000 บาท ท่านผู้ในการสำริด ท่านสอนอสีการขำเอี่ยม 2,000 บาท คุณครูสมาน คุณครูสมบูรณ์ วุฒิชัยวัฒน์ 5,000 บาท ครอบครัวคุณอุทัย คุณซ่อนกลิ่นสาเลิศ 2,000 บาท คุณน้าสะอาดน้ามานิตยอดกลิ่น 1,000 บาท คุณเกษม คุณวันนีวัดเมือง 5,000 บาท คุณลุงนิพนธ์ทีมงามและครอบครัว 10,000 บาทสำหรับส่วนนี้รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 120,000 บาท ซึ่ง เมื่อ ทางกรรมการตกลงก่อสร้างเมื่อใดครับก็จะได้ บอกกล่าวกับท่านเจ้าของเงินนะจะได้มารวบรวมกัน ครับรวมแล้วเราก็จะมีเงินตอนนี้นะครับ ที่ ในบัญชีนะ 520,961กับพี่น้องที่แจ้งความจำนงมาแล้วนะครับ 120,000 บาทรวมเป็น 649,961 บาทนะครับซึ่ง การซ่อมเมรุนั้น ตอนนี้ ทางกรรมการได้วางแผนไว้แล้วครับว่าเราจะต้อง ทอนเมรุเนี่ยออกไปส่วนหนึ่งก่อนแต่เอาไว้ใช้ก่อนนะฮะช่วงก่อสร้างนะครับเพราะว่าเกิดมีใครเสียชีวิตแล้วจะลำบากนะฮะ เราจะต้องยืด เมรุออกมาสองห้องเป็นเมรุเหมือนกับวัดอื่นๆครับมีลวดลายเหมือนกันมีหลังคาเหมือนกันนะครับซึ่งทางผู้รับเหมาตอนนี้เรียกไว้ 1.2 ล้าน นะ ก็คิดว่าพอเรามีเงินพอควรแล้วเนี่ยเราก็จะต่อรองลงมาบ้าง แต่ตอนนี้เรามีประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับ ก็คิดว่า สงกรานต์ปีนี้ นะฮะ เข้าพรรษา นะครับแล้วก็ กฐินเนี่ยมันคงจะพอดีกับงานนะงานคงไม่ถึงคงไม่ต่ำกว่า1 ปี เพราะฉะนั้นเราคงจะได้เงินจากส่วนนี้เพิ่มมาอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กฐินปีนี้ครอบครัวของคุณแม่สลักมีรัก ก็ได้จองไว้แล้วนะครับซึ่งเราพี่น้อง ชาววัดจันทร์เจริญศรีนะก็คงจะได้ร่วม บุญกันในครั้งนั้นอีกนะ ก็คิดว่า เสร็จจากงานนี้แล้ว แต่กรรมการคงจะต้องปรึกษากันแล้วว่าจะเอายังไงดีกับเรื่องเมนนะฮะก็ตอนนี้เรามีเงินถึง600,000 กว่าบาทนะครับ ก็ขาดอีกคงไม่มากมายนักนะฮะ แต่ก็ขอนำเรียนให้พี่น้อง